แม่ไม่มีสมบัติอะไรให้นะ แม่มีแต่ชื่อเจ๊จุกเย็นตาโฟให้พี่ ให้พี่สืบทอด ชื่อแม่และตำนานของแม่ไว้อะค่ะ
เย็นตาโฟร้านดังกลางเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ เป็นสมบัติที่บุญศรีซื่อตรงหรือเจ๊จุก มอบไว้ให้ลูกสาวทั้งสองคนสืบทอดกิจการที่สร้างมา สี่สิบ ปี หลังเธอจากไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า ในวัย หกสิบเก้า ปี
ก็บอกกับน้องว่าเขาจะรังเกียจเราไหม เราจะต่อสู้ไปได้ไหม น้องสาวก็บอกว่าสู้สิพี่ สู้เพื่อแม่ เราก็เลยโอเคโอเค เราต้องยืนได้สิ ชื่อแม่เราสร้างมาให้ขนาดนี้แล้วอะเราต้องยืนได้ เราต้องทำได้
อยู่กับป้าก็มานานประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ป้าเป็นคนใจดีขยันค่ะ คนอยู่ใกล้กันแบบสนิทกันอย่างนี้แล้วก็คิดถึงนะคะ แบบ ป้าเขาจากไปอย่างนี้แล้วก็ใจหายนะคะ
เหมือนแบบญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราได้ได้ได้เสีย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 ชีวิตลงจากโรคโควิดนะครับเพราะว่าเรามาทานตั้งแต่เราเรียนเรียนมปลายจบมปลายเรียนมหาลัยเราก็ยังมาแล้วก็เนี่ยช่วงทำงานช่วงเนี้ยเวลามีเวลาว่างหรือเสาร์อาทิตย์เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวเราก็ยังมาครับแต่แต่ตอนหลังๆคือเรามาเราทราบข่าวเรามาเราก็ไม่เจอแล้วอะไรก็รู้สึกเสียใจครับผม
พี่คะของรักของหวงของคุณแม่ที่ยังเก็บไว้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีเนี่ยค่ะสเปรย์ที่แม่ ติดตัวตลอดแล้วก็ลิปสติก กระจก เวลาหลังจากทานข้าวแม่จะทาลิปทุกครั้ง
ปลายเดือนเมษายน ครอบครัวเจ๊จุกและลูกจ้างติดเชื้อรวม สิบห้า คน ยังไม่มีใครได้ฉีดวัคซีน เจ๊จุกเข้ารักษาที่โรงพยาบาลมากกว่าหนึ่งสัปดาห์และเสียชีวิตลง
เราจะพาเด็ก เมืองกาญค่ะเราจะล่องแพ
หลังจากนั้น ห้า วันต่อมา
หนึ่งปี
โควิด สิบเก้า ก็มาพรากชีวิตพ่อวัย เจ็ดสิบหก ปี ไปจากครอบครัวซื่อตรง
เราก็ ล้ม ล้ม ล้มแบบยืนไม่ติด ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่กอด กอดคอน้องสาวร้องไห้ แล้วก็ สองคนเป็นกำลังใจกัน กับแฟนคอยเป็นกำลังใจกัน
แม้วันนี้ผู้เป็นตำนานจะจากไป แต่สิ่งที่มอบไว้ให้ลูกหลาน คือต้นแบบของความเข้มแข็งและอดทน ที่ลูกบอกว่า แม่คือผู้ไม่เคยยอมแพ้ เดือนกว่าแล้วที่จำปีฟุ้งสร้อยระยะต้องปิดร้านส้มตำเพราะติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้วันนี้เธอหายจากอาการป่วยเป็นปกติ แต่ว่าแม่ของเธอที่ติดเชื้อพร้อมกันได้จากไปแล้ว นี่จึงเป็นสมบัติชิ้นเดียวจากแม่ให้ลูกสาวคนโตและหลานชายไว้หาเลี้ยงชีพ
ร้านส้มตำมันก็เหมือนชีวิตเราส่วนหนึ่งกับแม่ เขาก็มีทรัพย์สมบัติให้เราคือการทำส้มตำกับไก่ย่าง
บ้านไม้ในชุมชนบ่อฝรั่งเขตจตุจักรขนาดไม่กี่ตารางเมตรหลังนี้ จำปีอาศัยอยู่กับแม่มาห้าสิบปีตั้งแต่เธออายุแปดขวบ เพราะพ่อเสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน และเป็นบ้านที่ยายเลี้ยงหลานชายทั้งสี่คน
ไป แล้วแม่ก็จะอยู่บริเวณนี้ เขาก็จะโตมาจากบ้านหลังนี้ แต่แม่จะเป็นคนดู
หญิงชราวัยเจ็ดสิบหกปีที่มีโรคประจำตัวรุมเร้าทั้งเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง และโรคลิ้นหัวใจรั่วมาแต่กำเนิด จึงไม่อาจต้านทานกับโควิด สิบเก้า ได้ รักษาตัวเกือบหนึ่งเดือนก็เสียชีวิตลง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ นอนให้หลับนะแต่จะช่วยกันทำมาหากินนะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
แม่ไม่ได้อยู่กับเรา เราต้องทำไปข้างหน้า เพราะเรายังมีลูก บางทีมันโหดร้ายนะคะ บางทีมันเป็น มันเป็นในใจส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นโควิดเยอะ แต่มันทำลายเราหลายๆส่วน หมายถึงมันจากแม่ไป ถ้า ถ้าเกิดเราได้เขาอยู่ มันจะเป็นกำลังใจที่เยอะกว่านี้ เรายังเดินไปได้ค่ะ
ตอนแรกเสียใจมากพี่ตอนแรกทำใจไม่ได้เลยครับนอนไม่หลับอะไรเลยพี่ครับผมเคยอยู่ใกล้ชิดมาตลอดแกะกับข้าวให้กินอะไรให้กินตลอดไปนอนกับผมที่บ้านตรงนี้ครับกลับมานี่ก็มาเสียเลย
เสื้อผ้า วิทยุธานินเครื่องโปรดของแม่ยังคงอยู่ที่เดิมเหมือนวันที่มีชีวิต เป็นของแทนใจในวันที่คิดถึงกัน แม้วันนี้สุขภาพกายกลับมาแข็งแรง แต่สุขภาพใจเป็นสิ่งที่จำปีบอกว่าต้องใช้เวลาก่อนเริ่มต้นชีวิตและอาชีพในวันที่ไม่มีแม่เคียงข้างท่ามกลางการแพร่ระบาดผู้สูงอายุยังคงเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อป่วยหนักและเสียชีวิตค่ะ เห็นได้จากจำนวนผู้สูงอายุที่ติดเชื้อมีมากกว่า หนึ่งแสน คนค่ะ เป็นตัวเลขที่กรมกิจการผู้สูงอายุได้รวบรวมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันค่ะ กรุงเทพมหานครมีผู้สูงอายุที่ติดเชื้อมากที่สุดค่ะ สี่หมื่น คน รองลงมาสมุทรปราการเกือบ หนึ่งหมื่น คน ตามด้วยสมุทรสาครและนนทบุรีค่ะข้อมูลทางระบาดวิทยาในช่วงที่สถานการณ์รุนแรง ทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตนะคะ พบว่าเกือบร้อยละเจ็ดสิบของผู้เสียชีวิตทั้งหมดคือผู้สูงอายุค่ะ อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเสียชีวิตมากที่สุดค่ะ รองลงมาก็อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จำนวนผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะคะ แต่คือชีวิตคือคนในครอบครัวของใครหลายคน การเสียชีวิตของผู้สูงอายุด้วยโรคโควิด สิบเก้า ต่างจากการเสียชีวิตด้วยโรคอื่นค่ะ เพราะมีนัยยะทางสังคมและระบบสาธารณสุขของไทยอยู่ด้วยค่ะ